กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเจ้าแมวเต้าเสืออ้วนนะครับนะก่อนจะรับชมนะครับนะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาเพื่อนๆวันนี้เราก็พาทุนสวยๆนะแปดแปดสองนะเพื่อนๆนะมาดูกันดีกว่าเพื่อนมาใครวันนี้สายแมวนะมาดูกันหน่อยอ่าโอเคขออัดกันที่สิบเลยแล้วกันนะเพื่อนนะมาดูกันดีกว่านะเออลองดูว่าสิบแล้วจะไหวหรือเปล่าอ่ะสิบ auto สิบ สิบ auto ลองดูกันเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี คนเอาเรียบร้อยทองลงมาฮะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี คนไหนอยากให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้นะครับนะอ่าวันนี้ค่า ที พี มาค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับเกมแมวเนี่ยเรียบร้อยฮะโยนส้มมาอีกหนึ่งดอกขออีกหนึ่งตัวคูณสิบมาก่อนเปิดมาเรียบร้อยรับรางวัลก้อนโตฮะสำหรับเจ้าเสืออ้วนในรอบนี้นะเพื่อนๆนะใช้ได้เลยฮะสามร้อยโอ้โหนี่ไม่มาอย่ามาแบบนี้เพื่อนขอขยับนะอันนี้เดี๋ยวขอขยับเป็นสามสิบอันนี้จะเป็นเอ่อในการเดินเทคนิคในการกระโดดนะเพื่อนๆนะก็บอกเลยว่าสไตล์ใครสไตล์มันแล้วเพื่อนๆนะเดินกันแบบไหนก็แบบนั้นนะจ๊ะอ่าเราก็มาที่อ่า auto auto สัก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 สิบก่อนนะเมื่อกี้สิบค่อนข้างที่จะมาดีนะแล้วก็ปรับเป็นสามสิบนะเป็นสามสิบเอาลองดูฮะเรียบร้อยก้อนทองโอ้โหรู้เรื่องฮะ <laughs> ขยับไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะถ้า auto ไหนมาดีก็ลองขยับ auto เล่นๆไปนะอีกหนึ่งดอกอีหีไม่ติดเว้ยเนอะ
Nice.
มาอีกรอบครับผมโอ้ซองแดงเรียบร้อยซองแดงเรียบร้อยเพื่อนตัวแพงซะด้วยตัวแพงซะด้วยเรียบร้อยครับคูณสิบเบ็ดสามสิบแล้วเพื่อนสุดยอดไปเลยฮะรางวัลซุปเปอร์รางวัล mega ไม่งี้ super mega ก็มาฮะสุดไปเลยฮะรอบวันนี้ ยังมาอีกหรือเปล่ายังมาอีกหรือเปล่าโอ้โหเพื่อนเอ้ยเรียบร้อยทองอีกหนึ่งดอก ไหลยาวๆฮะโอ้โหแมววันนี้ สุดติ่งจริงๆเพื่อนๆสุดติ่งจริงๆเพื่อนๆโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดไปเลยฮะ นี่มา เอาดิ ยก ยกอีกหนึ่งรอบ อย่าบอกว่ามึงคูณสิบนะโอ้โหน่าเสียดายเพื่อนเลยไม่ติดคูณสิบ นี่มา ติดติดไปเลยเพื่อนติดติดไปเลยเออแบบนี้นะสุด บอกเลยสุดจริงๆฮะ ส้มคูณสิบอีกหนึ่งรอบ โอ้โหสุดกว่านี้ไม่มีแล้วเพื่อน ขึ้นแล้วลงยากฮะขึ้นแล้วลงยากเพื่อน ขึ้นแล้วลงยากเพื่อนโอ้โหมัน มันไปสุดจริงฮะโอ้โหสำหรับเจ้าเกมเสือวันนี้ โอ้โหมาติดติดเรียบร้อย โอ้โหนี่แค่สองเบ็ดเองนะ สองเบ็ด ขนาดนี้เพื่อน โอ้โหจะไปต่อยังไงไหว นี่ก็ปังแล้วนะ โอ้โหวันนี้แบบจ่ายกระจุยกระจายมากค่า ที พี มาค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยนะสำหรับเอ่อที่ไปดูเอ่อในกลุ่มนะ สุดยอดนะสำหรับเจ้าเกมแมวเหมียววันนี้นะครับนะเพื่อนๆนะ คือเราว่าเราพอก่อนดีกว่านะเดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวไปต่อเนี่ย โอ้โหมันกลัวว่าเดี๋ยวมันดูดนะเกมมันจังหวะมันได้จังหวะมันดีจังหวะมันโดนนะเราก็ประมาณไหนก็ประมาณนั้นดีกว่าเพื่อนๆนะดูแล้วโอ้โหวันนี้ก็หลายเท่าตัวนะฮะมาค่อนข้างดีเลยนะครับนะอ่ะโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะเพื่อนๆนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจด้วยนะครับไม่แนะนำเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกดลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย